เนื่องด้วยผมไอซ์ศรัณยูนะครับเป็นแฟนคลับของคุณอาศรเพชรศรสุพรรณเลยนะครับวันนี้ก็เลยขออนุญาตเป็นตัวแทนของคุณอาศรเพชรศรสุพรรณมาพูดถึงเงาเสียงของคุณอานะครับเนื่องจากวันนี้นะครับคุณอามีความจำเป็นอย่างมากเลยที่จะต้องรักษาเส้นเสียงให้ดีที่สุดเพื่อการร้องโชว์ในรายการนะครับไอซ์ในฐานะแฟนคลับและก็ศิลปินร่วมของวันนี้นะครับขออนุญาตพูดแทนคุณอาศรเพชรศรสุพรรณนะครับ
คิดถึงประคองน้องอยู่ตาคลี คิดถึงปราณีน้องที่ชัยนาท
ต้องบอกเลยว่าวันนี้เงาเสียงของคุณอาศรเพชรศรสุพรรณนะครับเหมือนกลืนคุณอาศรเพชรเข้าไปคนละครึ่งนะครับกลืนครึ่งบนกลืนครึ่งล่างเข้าไปนะครับเหมือนมากเหมือนแบบกลืนเข้าไปแล้วก็ค่อยๆขย้อนออกมานะครับเหมือนแบบแยกไม่ออกเลยทีเดียวเชียวต้องฟัง
รักมาก่อนใคร คืนช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน
ผมชื่อบุญสืบนะครับนามสกุลแก้ววงยามาจากจังหวัดอยุธยาก็อาชีพผมก็มีอาชีพเดียวครับคือการร้องเพลงตอนนี้อยู่กับวงแอบดังบางไทรจ้ะ
รอ จนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ
เริ่มต้นน่ะร้องของสุรพลก่อนแล้วก็มาสายยานยอดรักมันไม่สุดกับกำลังของผมก็มาเจอเพลงศรเพชรรู้สึกว่าเออมันเต็มที่กับพลังของเราผมเป็นคนที่ว่าร้องเสียงดังแล้วก็เต็มที่กับเพลงเพราะผมมีความสุขกับเพลงถึงผมไม่มีงานแต่ผมอยู่บ้านทำงานบ้านเนี่ย ผมก็ร้องเพลงทุกวันครับ
ออดอ่อนเท่าไรเธอก็ไม่ใจอ่อนสงสัยว่ารอนจะมีรักซ้อนซ้อนไว้
พี่เล็กเนี่ยนะครับต้องบอกว่าคนคนนี้เนี่ยมีพรสวรรค์ทางด้านเนื้อเสียงที่พูดออกมายังคล้ายคุณอาศรเพชรเลยก็ว่าได้อาวุธลับเยอะมากแล้วก็ออกทีเนี่ยอาวุธหนักมากเพราะฉะนั้นด้วยพรสวรรค์ของเนื้อเสียงที่มีมาถ้าไปร้องเข้ากับคีย์ที่มันใช่และช่องเสียงที่ใช่ของคุณอาศรเพชรน่ากลัวมากครับ
บอกมาอย่าพูดจาอ้อมค้อมจะเรียกเท่าไรก็ยอมเงินทองฉันพร้อมเสมอ
ร่องเสียงของผมอะที่ว่าละไม้คล้ายเขามากแต่ไม่เหมือนแต่ว่าคล้ายมากถ้าคนอื่นเนี่ยอย่างยอดรักยิ่งยงเนี่ยผมต้องตะแบง ตะแบงคือดัดเสียงครับ เพราะทุกวันที่ผมอยู่ได้ก็แนว แนวเสียงของอาจารย์ศรเพชรศรสุพรรณ
รัก มาห้าปี ขอของดีของทีก็ไม่ได้
ชื่อสำรองแสนโทครับขายไก่ย่างข้าวเหนียวอยู่นะครับขายอยู่ที่จังหวัดระยองนะครับก่อนที่จะมาขายไก่ย่างก็ส่วนมากก็รับงานร้องเพลงอยู่นะครับ
รอฉันเมื่อไรจะแช่งให้ตายกันไว้เธอ
คือแนวเสียงเรามาอย่างนี้นะครับก็เลยร้องของเพลงของใครก็ดูเหมือนมันไม่มันไม่สะใจเหมือนของอาจารย์ศรเพชรนะครับก็เลยพอมาร้องของอาจารย์ศรเพชรแล้วเออเอาแบบนี้ดีกว่าสะใจดี
ใจในแบบไหนฮะ
สะใจคือมันมันได้ใช้พลังเสียงเต็มที่นะครับคือเราได้ปลดปล่อยออกเต็มที่ครับ
รอจนอ่อนใจ คืนรอไปจะแก่ตายใจเริ่มท้อ หรือว่าเท่านี้คอยเศรษฐีรูปหล่อ
สำหรับพี่รองเนี่ยนะครับโอ้โหเป็นคนที่ร้องเพลงได้ฉกาจฉกรรจ์มากนะครับถ้าเปรียบเป็นนักรบเนี่ยเหมือนนักรบแถวหน้าที่อาวุธครบพร้อมมือแล้วก็ออกไปท้ารบเลยนะครับคือต้องบอกว่าเขาร้องเพลงของคุณอาศรเพชรเนี่ยโอ้โหไม่ต่ำกว่า ยี่สิบสามสิบ ปีคุณอาศรเพชรออกปุ๊บพี่รองร้องตามปั๊บโอ้โหความเหมือนไม่ต้องพูดถึง
สงสารเถิดหนอจะให้ฉันรอไปถึงไหน
ชีวิตเนี่ยยังไม่เคยเจออาจารย์ศรเพชรสักทีเลยนะครับเราก็นึกไปว่าเออคงจะหล่อมากเสียงเขาก็ได้มาเจอตอนแก่นี่เลยถ้าได้โชว์ร่วมกับอาจารย์ศรเพชรนี่มันจะเป็นที่สุดของชีวิตแล้วนะครับ
แฟนเพลงของคุณอาศรเพชรศรสุพรรณทั่วประเทศไทยพลาดไม่ได้นะครับติดตามเงาเสียงของคุณอาศรเพชรนะครับ